เปรตกินศพ พิธีกรรมสยองหมู่บ้านในหุบเขา เรื่องมีอยู่ว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งได้ออกธุดงค์ไปในป่า และท่านก็เกิดหลงทางในหุบเขา หาทางออกไม่ได้ ท่านหวังเพียงว่าจะพบหมู่บ้านเพื่อพักค้างแรม แต่ฟ้าก็ใกล้จะมืดเสียแล้ว ท่านจึงเลือกพักแรมในป่า จนท่านไปพบกับกระท่อมหลังหนึ่ง ท่านเข้าไปหวังจะขอพักแรม แต่พอเข้าไปถึงกระท่อมกลับพบว่า เจ้าของกระท่อมหลังนี้ เป็นพระรูปหนึ่งที่แก่ชรามากแล้ว ผมเดินทางมาไกล และหลงทางในเขานี้มานานแล้ว ผมขอค้างแรมคืนนี้ในกระท่อมของท่านได้หรือไม่ขอรับ พระรูปนั้นตอบว่า อย่าเลย อาตมาต้องการความวิเวก แต่อาตมาจะบอกทางไปทางหมู่บ้านให้นะ พระชราก็ชี้ทางและให้คบเพลิงกับพระธุดงค์เพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืน พระธุดงค์เดินทางตามทางที่พระชราบอก แล้วก็พบกับหมู่บ้านกลางหุบเขา ท่านเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เหล่าชาวบ้านก็ทำการต้อนรับเป็นอย่างดี ท่านพักในหมู่บ้านของชาวบ้านที่หลังใหญ่โตที่สุด แต่วันนั้นเป็นวันที่ทางหมู่บ้านมีงานพิธีอะไรบางอย่าง พ่อของเจ้าของบ้านที่ให้พระธุดงค์พักแรมนั้น ท่านเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ วันนี้เป็นวันจัดการพิธีศพ ช่างเป็นวันที่เหมาะสมมากๆ พอทำพิธีกรรมทางศาสนา สวดมนต์สวดส่งวิญญาณไปสู่สุคติแล้ว ลูกชายของผู้ตายก็เข้ามาพูดกับพระธุดงค์ว่า หลวงพี่ครับ คือหมู่บ้านเราเนี่ย เมื่อมีคนตายแล้ว หลังจากทำพิธีส่งวิญญาณแล้ว เราทุกคนหมู่บ้านก็จะทิ้งศพของผู้ตาย พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ และไปค้างคืนกันที่หมู่บ้านข้างๆครับหลวงพี่ หลวงพี่จึงตอบว่า ทำไมทำเช่นนั้นล่ะโยม มันเป็นพิธีกรรมครับหลวงพี่ เราทำกันมาหลายรุ่นแล้วตั้งแต่รุ่นปู่ทวด มันเป็นสิ่งที่เรามิอาจขัดต่อเจตจำนงของบรรพบุรุษได้ เพราะมันมีสิ่งประหลาดที่น่ากลัวเกิดขึ้นครับหลวงพี่ หากเราอยู่ต่อมันจะเกิดอันตราย เช่นนั้นพวกโยมไปกันเถิด อาตมาจะขออยู่ที่นี่เป็นเพื่อนศพก็แล้วกัน จะได้แผ่เมตตาด้วยนะ จากนั้นชาวบ้านทุกคนนะครับก็แยกย้ายเดินทางไปยังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันหมด ยามนี้ที่นี่ หมู่บ้านเงียบสงัด เป็นเหมือนหมู่บ้านร้าง แม้แต่เสียงของสัตว์ อย่างแมลง หรือหนู ก็ไม่มีให้ได้ยิน พระหนุ่ม ยังคงทำการสวดมนต์อยู่ในห้องที่มีศพไว้ แล้วท่าน ก็ต้องลืมตา ด้วยสัมผัสถึงความผิดปกติบางอย่าง ภาพที่เห็นตรงหน้าคือ ปีศาจรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวกำลังกัดกินศพอย่างตะกละตะกลาม มันฉีกศพ ทั้งแขนและขาและเครื่องในอย่างสยดสยอง พระหนุ่มเห็นดังนั้น จะหนีก็หนีไม่ได้ ราวกับต้องอะไรบางอย่างจึงขยับตัวขยับกายไม่ได้ ท่านเห็นการกินของมันอย่างสยดสยอง ปากของมันกว้าง ลิ้นของมันเลียเมือกและเลือดอย่างเอร็ดอร่อย กระดูกของศพเอง มันยังกัดเสียงดังกรอบกรอบกรอบ มันควักลูกตาของศพอมไว้ในปาก แล้วก็สยายยิ้มอย่างสยดสยอง ศพของผู้ตายที่น่าสงสาร แทนที่จะได้ฝังให้ลูกให้หลานได้กราบไหว้ แต่ต้องกลับกลายมาเป็นอาหารของปีศาจร้ายตนนี้ จากศพที่วางไว้บนเตียง ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงาม บัดนี้กลับหายไปในพริบตา ไม่เหลือแม้แต่ซาก ปีศาจร้ายมันลูบท้อง แต่มันยังไม่วายมีเสียงร้องจากท้องของมันดังโครกโครกส่งเสียงดังซึ่งเป็นการบอกบอกว่า มันยังไม่อิ่ม มันหันไปกินเครื่องเซ่นที่ตั้งอยู่มากมาย มันเขมือบอย่างตะกละตะกลาม มือของมันสาวทุกอย่างเข้าปากอย่างไม่หยุดไม่หย่อน พอเครื่องเซ่นหมดเท่านั้น มันยังลูบท้อง เสียงท้องมันยังดังอยู่ สุดท้าย มันก็เดินหายไปในความมืด พระธุดงค์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงลุกขึ้นแล้วเดินตามไปดูก็ไม่เห็นปีศาจตนนั้นแล้ว ท่านก็กลับมายังเตียงที่ไว้ศพ ท่านยกมือพนมมือขึ้นและสวดมนต์อีกครั้งแผ่เมตตาให้แก่ปีศาจร้ายตนนั้น รุ่งเช้าชาวบ้านกลับมา พากันไปหาพระหนุ่ม ซึ่งท่านกำลังนั่งเตรียมของเพื่อออกเดินทางต่อ ลูกชายของผู้ตาย รีบวิ่งมาถามพระธุดงค์ว่า หลวงพี่หลวงพี่ โธ่หลวงพี่คิดว่าหลวงพี่จะแย่เสียแล้ว พระท่านมองไปยังห้องที่ไว้ศพ เห็นคนในครอบครัวกำลังทำความสะอาด แต่แปลกประหลาดที่เขาไม่ร้องไห้หรือโศกเศร้า เสมือนว่านี่เป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว เมื่อคืนหลวงพี่คงได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ โยม อาตมาขอถามหน่อยเถอะ การที่ศพหายไปเนี่ยพวกโยมไม่คิดสงสัยหรือเศร้าใจกันเลยเหรอ ไม่ครับ หมู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทุกคนที่ตายศพก็มักจะหายไป และเป็นประเพณีที่ต้องทิ้งศพไว้เช่นนี้ครับหลวงพี่ แต่ผมก็ยังประหลาดใจอยู่ จึงอยากทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ ที่ศพถึงหายไป พระธุดงค์จึงบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่พบเห็นให้ลูกชายของผู้ตายแล้วชาวบ้านฟัง ถึงปีศาจที่มากินศพ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่กลับมีสีหน้านิ่งเฉย และบางคนบอกว่า รู้อยู่แล้ว ที่หลวงพี่เล่ามานั้นน่ะพวกเราพอทราบมันอยู่แล้วครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ฟังมาเหมือนกัน แล้วพระที่อยู่บนภูเขา ท่านไม่เคยมาทำพิธีศพในหมู่บ้านบ้างเลยเหรอฮะ พระที่ไหนล่ะครับหลวงพี่ บนเขาเนี่ยไม่มีพระอยู่มานานแล้วนะครับ พระหนุ่มไม่พูดอะไรต่อ หลังจากนั้นท่านก็ล่ำลาชาวบ้าน แต่ท่านก็ยังสงสัยในพระชรารูปนั้นอยู่ ท่านจึงขึ้นเขาไปอีกครั้งเพื่อกลับไปดูให้รู้แน่ พระธุดงค์หากระท่อมนั้นจนพบ พระชรายังอยู่ในกระท่อมนั้น หากทว่าท่าทีของพระชรานั้นดูเปลี่ยนไป ท่านผู้ทรงศีลเป็นบุญอย่างมากที่ท่านมาเยี่ยมกระท่อมที่ใกล้พังเช่นนี้ หลวงตาอย่าพูดเช่นนั้นเลยครับ ผมต้องขอขอบพระคุณที่ท่านชี้บอกทางไปยังหมู่บ้านมากกว่า ไม่เช่นนั้นผมคงไม่มีที่พักค้างแรมแน่ๆ ท่านผู้ทรงศีล การที่ข้าน้อยมิอาจให้ท่านพักในกระท่อมนี้ได้ เพราะข้าน้อยเกรงว่าท่านจะไม่จำเริญตาจำเริญใจกับข้าน้อย แล้วอยู่ๆพระชราก็ร้องไห้ออกมา ข้าน้อยเป็นคนบาป ตายไปแล้ว วิญญาณไม่อาจไปไหนได้จากกระท่อมหลังนี้ที่ตนสร้างไว้เพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานวิปัสสนา รูปลักษณ์ของข้าน้อย ก็น่าเกลียดน่ากลัว เพราะผลกรรมทำให้ร่างของข้าน้อยกลายเป็นอสุรกายน่าเกลียดน่ากลัว และทรมานด้วยความหิวโหย เป็นเปรตที่ใครไม่ทำบุญให้ อาศัยกินศพของคนตายเพื่อดำรงชีพ เพียงแต่ทนความหิวโหยไม่ไหว ท่านผู้ทรงศีลได้โปรดช่วยข้าน้อยให้พ้นจากสภาพนี้ด้วยเถิด ท่านก่อกรรมใดไว้ จึงต้องมารับผลเช่นนี้ล่ะ มันผ่านมานานเหลือเกิน สมัยที่ข้าน้อยยังเป็นมนุษย์ เคยบวชเป็นพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุสงฆ์ ออกธุดงค์มายังเขาลูกนี้ อาศัยพื้นที่กระท่อมนี้ เพื่อใช้เป็นที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อชาวบ้านทราบว่ามีพระมาอยู่ที่นี่ ก็มักจะนิมนต์ไปทำการสวดส่งวิญญาณของคนตาย และพวกเขามักให้สิ่งของตอบแทน จนข้าน้อยเกิดกิเลสมากเข้า จึงเรียกสิ่งตอบแทนนั้นแพงมากขึ้น มากขึ้น พอตายไปก็เกิดมาเป็นเปรต เพราะกรรมที่เคยหากินจากงานศพ พอสิ้นคำพูดของพระชรานั้น พระธุดงค์มารู้ตัวอีกที ก็เห็นซากของกระท่อม และมีหลุมศพอยู่ ท่านเลยทราบทันทีว่าหลุมศพนี้เป็นของพระชรานั่นเอง และท่านก็ทำการบอกชาวบ้านให้ช่วยกันประกอบความดี และแผ่ผลบุญไปถึงพระชราที่เป็นเปรตด้วย นับจากนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็ไม่มีเปรตมากินศพอีกเลย